วัดใหม่สายเอเชีย ใช้เส้นทางถนนสายเอเชีย จะเห็นพระยืน นามว่าสมเด็จพระพุทธกัสสปะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลวงพ่อพระยืน สามสิบศอกเหลืองอร่าม โดดเด่นอยู่ริมถนนฝั่งตะวันตก งดงามแปลกตา พระหัตถ์ทั้งสองยกประคองบาทราวสะเอว มีบาทอยู่ฝ่าพระหัตถ์ในท่าประคอง สำหรับท่านที่เกิดวันพุธไม่ควรพลาด ขอความก้าวหน้าทางอาชีพ ส่งเสริมดวง เรื่องทำมาหากินให้โดดเด่น เป็นอีกจุดหนึ่งให้พุทธศาสนิกชน รวมไปถึงนักท่องเที่ยว แวะพักรถ เข้ากราบไหว้ขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลในระหว่างการเดินทาง ณ วัดแห่งนี้ก็คือวัดโพกรวม ตำบลโพกรวม อำเภอเมืองสิงห์บุรี ซึ่งเดิมชื่อวัดตาสอน และวัดใหม่สายเอเชีย ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นวัดโพกรวม จนถึงปัจจุบัน เดินทางจากกรุงเทพโดยสายเอเชีย ทางหลวงหมายเลข สามสิบสอง ตำบลโพกรวม อำเภอเมือง สิงห์บุรี